หมกหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็มีแจ่วปลาร้า นี่ พิเศษพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่เลยปิ้งปลาเข็งมาหมดเลย หมกหน่อไม้ นี่พี่น้องอาหารบ้านๆเก่าล่ะ แจ่วปลาร้าอันนี้ก็ ดองบักกุ้มพี่น้องเลย อาหารบ้านนอกบ้านนอกเนาะ กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนมาพบกับช่องข้าพเจ้าบ่าวสุบันบ้านนาเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้อง มามื้อนี้มา แปลกๆนะพี่น้องเอ้ยนี่ของแปลก ดอกมะกุ้มหรือว่าส้มมะกุ้มนะพี่น้อง แล้วก็มี หมกหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็มีแจ่วปลาร้า นี่ พิเศษพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่เลยปิ้งปลาเข็ง ซื้อมันมาปิ้งปลาเข็งพี่น้อง เอามามามา บ่ได้แก้ได้มื้อนี้เนาะ ลุยพี่น้องเลย เอาส้มมะกุ้มก่อน บ่ได้กินหลายปีเด้อส้มมะกุ้มนี่พี่น้องนี่อย่างดอกมันยังแซ่บ อืม แซ่บอยู่ส้ม อืม หมกหน่อไม้พี่น้อง ตัวเดียวก็เหลือเฟือมั้งพี่น้องปลาเข็ง นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาเนี่ยก็ยังบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง ใส่เลยเนี่ย เลิกงานมาไปล้าง ล้างจานกับก๊อกน้ำแตกของพี่น้อง สมก๊อกเขาสิซ่า อืมมันสมตั้งตัวนี้ว่ะพี่น้องมันยังผสม อืม ตัวเดียวนี่ป่นอิ่มนะพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ พี่น้องหิวข้าวบ่ได้เว้า อายลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง หิวข้าวแฮง กินกับป่นเข้ากันลำๆเลยพี่น้อง ป่นปลาดุกนากับปลาเข็งก็ได้ มันมันพื้นท้องพี่น้อง ฉีกต้นมาก่อนนะพี่น้อง ปลากระดีพี่น้อง ปลาร้าปลากระดี อืม ดูดมือตัวนี้พี่น้องเลย ตำทั่วเข้ากันพี่น้อง ตำทั่วปีน้อยเขียวๆพี่น้อง มันม่วงๆ ดูดมือใส่พี่น้อง เห็นครึ่งเลยพี่น้อง อืม เสียงแมวอยู่ข้างนอกพี่น้องเลย เงาเงาอยู่นอก เมื่อยหลายมื้อสวยก็เลยกินข้าวนิดหน่อยวันนี้ตอนแลงมาหิวเด้พี่น้องบัดนี้ สวยเด้อบัดนี้ อืม บ่ใส่ไม้เอามือเนี่ยเอา ซอกตอนนี้พี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง ตัวเดียวเหลือเฟือเด้พี่น้องเอ้ย พอ ตัวใหญ่คักโพด อืมป่นปลาเขาพี่น้อง ตำบักหุ่งเข้ากันอยู่ สู้ป่นปลาบ่ได้ อืมผมยาวพี่น้อง ยาไปบดเข้าไปเลย ปากก็เขียวอย่างเงี้ยนี่ ใจยากอะพี่น้อง น้ำหมดเลย เวลาก่อนพี่น้อง โอ้สิบตอนนะ เอาสำหรับพี่น้อง ที่ไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนั่งข้าง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆมาที่บ่าวสุบันลงไปแต่ละมื้อนะพี่น้อง เอาเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาว คลิปหน้าคลิปไหนเดี๋ยวเข้ามากันใหม่นะพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย